รูเบิลเทียบดอลลาร์สหรัฐในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซื้อมาขายไปเนี่ยแข็งค่าขึ้นไปถึง ห้าสิบสอง เหรียญสามสิบ เซนต์ต่อดอลลาร์สหรัฐ คือไม่เคยเห็นอัตราแลกเปลี่ยนรูเบิลเทียบดอลลาร์เนี่ยขึ้นมาสูงระดับ ห้าสิบสองจุดสามศูนย์ ต่อดอลลาร์สหรัฐ เช็คสถิติไปกลายเป็นว่าเงินรูเบิลนี้แข็งค่ามากที่สุดในรอบ เจ็ด ปีนะหรือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมา ทุกคนก็บอกว่ามันเหลือเชื่อจริงว่าเป็นไปได้ยังไงนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเราต้องกลับมาดูกันนะครับว่านับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน อัตราแลกเปลี่ยนตัวนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา ในช่วงเพียงแค่ สี่ เดือนเนี่ยเงินรูเบิลเนี่ยนะครับเคยถูกกระแทกเทขายถล่มยับเลยเนี่ยนะฮะจนกระทั่งมีอัตราอ่อนค่าลงไปต่ำสุดเป็นประวัติศาสตร์ของรูเบิลรัสเซียเกิดขึ้นโดยลงไปกระแทกถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ ลึกจริงๆนั่นคือช่วงที่เกิดขึ้นเพียงแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงให้หลังจาก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ตัดสินใจใช้ปฏิบัติการสงคราม ตอนนั้นตลาดหุ้นต้องปิดทำการกันไม่ต่ำกว่า สอง สัปดาห์ และในที่สุดค่าเงินรูเบิลในตลาดต่างประเทศร่วงลงมาแตะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ แต่มาเมื่อคืนนี้ไปอยู่ที่ ห้าสิบสอง เหรียญสามสิบ เซนต์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เกิดอะไรขึ้น นะฮะแน่นอนครับว่าทุกคนจะตั้งคำถามขึ้นมาทันทีครับว่าเอ้า ก็ในเมื่อมีทั้งธนาคารโลก กองทุนการเงินระหว่างประเทศธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือว่า เอ ดี บี รวมไปถึง โอ อี ซี ดี และก็สถาบันทางการเงินแทบทุกแห่งเช่นสถาบันการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ ไอ เอฟ รวมไปถึงสถาบันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือเรตติ้งไม่ว่าจะเป็นทั้ง Fitch หรือ Moody's หรืออะไรก็แล้วแต่ต่างก็พูดตรงๆเลยครับว่าเศรษฐกิจของรัสเซียนั้นในภาพรวมคำว่าเศรษฐกิจนะฮะไม่ได้บอกว่าค่าเงินนะฮะว่าจะตกต่ำมากที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายทศวรรษ โดยสรุปแล้วส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าปีนี้ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างผู้ว่าการธนาคารกลางของรัสเซียก็ออกมาพูดในประเด็นนี้ หรือแม้แต่นายธนาคารยักษ์ใหญ่ที่มีชื่อว่าสเปอร์แบงค์ที่อยู่ในธนาคารที่อยู่ในรัสเซียก็พูดถึงเรื่องนี้ ว่าปีนี้เศรษฐกิจของรัสเซียจะตกต่ำถึงขั้นลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ ไอ ไอ เอฟ ซึ่งเป็นสถาบันการเงินระหว่างประเทศก็พูดด้วยซ้ำไปครับว่าเศรษฐกิจของรัสเซียนั้นจะเหมือนกับถดถอยใส่เกียร์ถอยหลังไปเหมือนเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว โอ้โหไกลทีเดียวนะครับแต่ปรากฏว่าพอมาดูค่าเงินมันกลับไม่เป็นอย่างนั้นเลย ถ้าหากว่าทุกอย่างชี้เป้าว่าปีนี้จะลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเศรษฐกิจถอยหลังถึง สิบห้า ปีรูเบิลไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ครับรูเบิลไม่น่าจะขึ้นมาถึง ห้าสิบสอง รูเบิลน่าจะไปแถวๆอย่างเช่นเนี่ยลึกสุดอย่าง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หรืออาจจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซะด้วยซ้ำไปหรือดีไม่ดีอาจจะเป็นสถิติใหม่คือต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ หลุดไปถึงอาจจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยก็เป็นไปได้แต่กลับไม่ใช่นะฮะหลายคนก็ออกมาคิดหลายคนก็ออกมาตั้งคำถามมันเกิดอะไรขึ้นกับเงินรูเบิลรัสเซียหรือ ยุคนี้คว่ำบาตรขนาดว่าแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของการใช้มาตรการทางเศรษฐกิจคว่ำบาตรกับประเทศใดประเทศหนึ่งในโลกนี้เท่าที่เคยเกิดขึ้นมาเนี่ย รัสเซียเนี่ยครับ สามารถจะต้านทานได้ขนาดนั้นเลยเลยครับโครงสร้างเศรษฐกิจรัสเซียนั้นถือว่าแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอนะ บอกแล้วครับว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยของวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนั้นมันผ่านวงจรการพัฒนาเศรษฐกิจในแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นแตกต่างกัน การพัฒนาทางเทคโนโลยีก็แตกต่างกันการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างดุลอำนาจระหว่างประเทศในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็แตกต่างกัน การเติบโตของชาติพันธมิตรนะครับที่พูดตรงๆในภาษาทางการและเมืองระหว่างประเทศที่บอกว่าเลือกฝ่ายเลือกข้างก็แตกต่างกันในแต่ละยุคแต่ละสมัย สิ่งสำคัญที่เห็นได้ชัดเลยครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นจุดได้แข็งแล้วก็มองการไกลได้ขาดเหมือนกันจากผู้ว่าการธนาคารกลางของรัสเซียว่า พอทำสงครามเจอคว่ำบาตร อัตราแลกเปลี่ยนไม่ว่าประเทศไหนไปก่อนแน่นอนครับและมันก็สะท้อนเห็นได้ชัดเลยครับว่าพอเปิดสงคราม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นตลาดในประเทศหรือต่างประเทศถล่มเทขายเงินรูเบิลทั้งสิ้นไม่งั้นไม่ลงไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพราะฉะนั้นปัจจัยแรกที่สามารถจะทำให้เงินรูเบิลนั้นลดความผันผวนมากที่สุดและมีเสถียรภาพถึงขั้นที่กลับมาไม่แข็งค่าจนเกินไปก็ขออย่าต่ำค่าจนเกินไปก็คือการประกาศใช้มาตรการที่เรียกว่า capital control หรือการควบคุมเงินทุน คำนี้คุ้นหูมากในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ซึ่งเป็นคำที่เสนอขึ้นมาโดย professor หรือศาสตราจารย์ที่มีชื่อว่า Paul Krugman จำกันได้ไหมครับ ถ้าใครที่ติดตามข่าวเศรษฐกิจมาตลอด แล้วย้อนถอยกลับไปตอนวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยชื่อ Paul Krugman เนี่ยดังระเบิดเถิดเทิงมากในยุคสมัยนั้น และในยุคสมัยนั้นเองเนี่ยเขายังไม่ได้รับรางวัลโนเบลเลยนะฮะแต่เป็น professor หรือศาสตราจารย์ที่หนุ่มมากที่ เอ็ม ไอ ที ของอเมริกา ครั้งนั้นเสนอเลยครับว่า ควรใช้นโยบายควบคุมเงินทุนหรือ Capital Control แล้วก็ปรากฏว่าประเทศที่ใช้ก่อนเลยในช่วงของต้นวิกฤตต้มยำกุ้งตอนนั้นคือใครครับ มาเลเซีย พี่ไทยไม่ได้ใช้เลยนะครับ พี่ไทยนั้นพอประกาศลอยก็ลอยเลยครับลอยแบบชนิดที่ลอยไปไกลเลยครับไม่ได้นึกถึงคำว่า Capital Control ซะด้วยซ้ำไปแต่มาเลเซียใช้ และถึงจุดนั้นมาเลเซียก็สามารถควบคุมความผันผวนของริงกิตมาเลเซียได้ เชกเช่นกับผู้ว่าการธนาคารกลางรัสเซียผู้หญิงคนนี้ ใช้มาตรการ Capital Control ทันทีครับ พอ Capital Control นั้นหมายความว่าการถอนเงินจากกองทุนต่างประเทศออกจากรัสเซียจะไม่สามารถทำได้ทันทีหรือไม่สามารถทำได้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อต้องการสยบความตื่นอกตกใจกลัวเพราะไม่รู้เลยครับว่าคำว่า war หรือสงครามเกิดขึ้นเนี่ย ด้านร้ายมุมมองด้านลบจะเกิดขึ้นถึงความเสียหายความสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างจะตามมาและในยุคสมัยนี้จะรู้เลยครับว่าการคว่ำบาตรไม่ต้องรอนานไม่ถึงชั่วโมงผลของการคว่ำบาตรก็จะเกิดขึ้นทันที ประเด็นที่สองก็คือตัดสินใจกระชากดอกเบี้ยครับจาก เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์พุ่งกระฉูดขึ้นไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของรัสเซียและเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วและแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัสเซียเพราะ เขามั่นใจครับว่ารูเบิลในตลาดต่างประเทศนั้นดำดิ่งลงไปอย่างมากถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า จะให้เงินทุนไม่ไหลออกเมื่อคุมแล้วยังสนใจในรูเบิลก็ต้องให้ผลตอบแทนสูงกว่าปกติ ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ย ประเด็นต่อมาก็คืออะไรครับออกมาตรการในการควบคุม เกี่ยวกับเรื่องของเงินทุนสกุลเงินต่างชาติในประเทศจากภาคเอกชนและองค์กรต่างๆไม่ให้เกิดความผันผวนหรือตื่นตระหนกในการที่จะเทขายหาแต่ดอลลาร์ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการถือครองสกุลเงินต่างประเทศแล้ว ให้มีระยะเวลาในการแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับถอยร่นหรือช้ากันออกไปพวกนี้เป็นมาตรการที่เขาจัดการเพื่อสยบความปั่นป่วนของรูเบิลในช่วงแรกๆของการเกิดสงคราม ต่อมาเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับนานาชาติก็เริ่มคว่ำบาตรใส่กันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการห้ามการจัดส่งข้อมูลทางการเงินระหว่างประเทศที่เรียกกันว่า สวิฟต์ ซึ่งถือว่าก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราเคยได้ยินกับบริการทางตรงนี้แต่ว่าใช้มาตรการคว่ำบาตรอย่างรุนแรงมากๆก็มีการประกาศออกมาเลยไม่ว่าจะเป็นมาตรการเช่นคว่ำบาตรการทำธุรกิจนะครับคว่ำบาตรเกี่ยวกับตัวบุคคล คว่ำบาตรเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าพลังงานคว่ำบาตรเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเงินคว่ำบาตรเกี่ยวกับเรื่องของระบบการชำระเงินและระบบการส่งข้อมูลการเงินระหว่างประเทศที่มีต่อรัสเซีย ประกาศใช่แต่กว่าจะทำได้ไปถึงเป้าจนเสร็จสมบูรณ์ต้องใช้เวลา สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือว่าการคว่ำบาตรทางด้านของพลังงานที่มีต่อรัสเซียโดยเฉพาะนานาประเทศที่เป็นโลกตะวันตกนั้น ประกาศไปก่อนใช่ครับ เริ่มค่อยๆทำแต่ไม่ใช่จะได้ภายในวันสองวัน ก็เหมือนอย่างประเด็นต่อมาก็คือว่ารัสเซียยังสามารถที่จะค้าขายสินค้าที่เป็นพลังงานของเขาซึ่งก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของทั้งแก๊สธรรมชาติและก็น้ำมันดิบนั้นให้กับประเทศที่เขาตัดสินใจประกาศคว่ำบาตรแล้วแต่ยังไงก็ยังต้องพึ่งต่อจนกระทั่งมาถึงเดือนพฤษภาคมที่กลุ่มสหภาพยุโรปตัดสินใจคว่ำบาตรเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียแต่ก็ไม่ใช่ว่าประกาศแล้วจะทำได้ทันทีเพราะว่าประเทศที่อยู่ในสหภาพยุโรปโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นกลุ่มของ อี ยู นั้นมีบางประเทศซึ่งไม่มีทางออกทะเลเลยครับจำเป็นต้องอาศัยพลังงานจากการส่งขนส่งทางท่อเพราะประเทศไม่มีทางออกทางทะเลเช่นฮังการีเป็นต้น และที่สำคัญก็คือว่าถ้าจะทำอะไรต้องเป็นหนึ่งเดียวเอกฉันท์เช่นมาตรการคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียต้องได้ยินยอมพร้อมใจกันทุกประเทศสมาชิกที่อยู่ใน อี ยู ซึ่งตอนนั้นก็ลำบากเหลือเกินเพราะมีหนึ่งประเทศที่ไม่ที่ยังไม่เห็นด้วยที่เขาไม่เห็นด้วยนี่ก็เพราะว่าใช่หลักการคว่ำบาตรเห็นด้วยแต่ที่ไม่เห็นด้วยคือแล้วไม่รู้จะไปหาอะไรมาทดแทนเขาเพราะว่าเขาไม่มีทางออกทางทะเล มีแต่ต้องพึ่ง พลังงานจากท่อส่งน้ำมันซึ่งก็ต้องมาจากรัสเซียนั่นเองครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับศูนย์วิจัยพลังงานสะอาดหรือว่า ซี อาร์ อี ซี เอ ในฟินแลนด์เนี่ยถึงได้บอกนะฮะว่าในช่วงร้อยวันแรกที่รัสเซียทำสงครามเนี่ยรัสเซียยังสามารถขายพลังงานให้กับประเทศ ที่นอกเหนือจากยุโรปแล้วก็บางส่วนในยุโรปเนี่ยนะครับได้ถึง เก้าหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า สามจุดห้าสาม ล้านล้านบาทในจำนวนนี้ครึ่งหนึ่งคือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเนี่ยมาจากประเทศในยุโรปเพราะยังต้องซื้ออยู่ แต่เห็นด้วยว่าจะคว่ำบาตรและต้องใช้เวลานะครับดังนั้นรายได้จากการส่งออกพลังงานตรงนี้รัสเซียยังมีอยู่นะครับแม้จะเกิดสงคราม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์แต่ก็ยังมีการสะสมรายได้ตรงนี้อยู่ ประเด็นต่อไปก็คือว่า รัสเซียหันเหการขายพลังงานไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาติโดยเฉพาะส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันดิบเนี่ยมาในชาติเอเชียและก็ในอาเซียนหนึ่งในนั้นตอนนี้กลายเป็นลูกค้าขาใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วคือรัสเซียครับอ่ะโทษนะคือจีนแผ่นดินใหญ่ และจีนแผ่นดินใหญ่ก็ปรากฏว่าสามารถที่จะซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียในราคาที่ถูกกว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์ซึ่งทุกวันนี้วิ่งกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ซื้อจากทางด้านของรัสเซียเนี่ยถึง สามสิบห้า ดอลลาร์ถูกมากเลยนะฮะแต่ก็จำเป็นต้องขายแหละครับเพราะว่างานนี้ก็ต้องเอารายได้เข้าประเทศและในที่สุดซาอุดิอาระเบียถึงได้ตกอันดับที่หนึ่งลูกค้าขาใหญ่ของจีนกลายเป็นรัสเซียเป็นลูกค้าขาใหญ่เบอร์หนึ่งในการขายน้ำมันดิบให้กับจีนแผ่นดินใหญ่เพราะฉะนั้นรัสเซียก็ยังมีรายได้จากการขายพลังงานต่างๆให้กับชาติสมาชิก หรือว่าชาติเพื่อนรักหรือว่าประเทศอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวหาการบุกรุกลุกล้ำหรือการทำสงครามกับรัสเซีย มีการขายให้กับจีนมีการขายกับอินเดียซึ่งอินเดียก็แน่นอนครับกลายเป็นลูกค้าที่ซื้อน้ำมันจาก รัสเซียหลังจากสงครามโลกขอโทษนะหลังจากสงครามเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ย สูสีกับจีนเลยนะครับจนกระทั่งสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศนั้นบอกว่าตอนนี้จีนกับอินเดียนั้นกลายเป็นผู้ซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีรายได้จากจุดนี้เข้าไปที่ประเทศรัสเซียครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือตัวที่ไปกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนจะแข็งจะอ่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คืออะไรฮะดุลบัญชีเดินสะพัดซึ่งปกติเนี่ยถ้าพูดให้ภาษาภาษาชาวบ้านเข้าใจเลยนะฮะ export ลบ import เหลือเท่าไหร่มันก็จะไปมีผลต่ออัตราแลกเปลี่ยน ในสถานการณ์ปัจจุบันของรัสเซียขณะนี้ถูกนานาชาติคว่ำบาตรนั่นหมายความว่าและถูกคว่ำบาตรทั้งในเรื่องของสินค้าแบบปกติที่จับต้องได้และคว่ำบาตรทั้งในเรื่องของระบบการเงินระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของดุลบัญชีเดินสะพัดที่เกิดขึ้นจากการเกินดุลของรัสเซียขณะนี้คือ ค้าขายส่งออกได้กับประเทศที่ไม่ได้คว่ำบาตรเขาแต่การนำเข้านั้นกลับลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆจนทำให้เกิดปริมาณการเกินดุลที่มาจากการส่งออกเพียงขาเดียวในขณะที่นำเข้านั้นลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะฮะนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เหตุผลทั้งหมดก็คือรูเบิลเทียบดอลลาร์สหรัฐนั้นขึ้นมาแข็งค่าที่สุดในรอบเจ็ดปี และกลายเป็นสกุลเงินที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในโลกขณะนี้เป็นอันดับหนึ่งละ แต่งานนี้ธนาคารกลางรัสเซียไม่ happy ฮะและไม่รู้สึกเลยนะครับว่านี่คือสิ่งที่ดีสำหรับรัสเซียต่อไป เพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์การคว่ำบาตรนั้นมันจะเริ่มส่งผลตั้งแต่ในช่วงของสิ้นปีจนถึงปีต่อๆไปถ้าหากว่ายังไม่สามารถจบลงได้ด้วยดีนะครับ ขณะนี้ธนาคารกลางรัสเซียนั้นใช้มาตรการในการแทรกแซงค่าเงินรูเบิลไม่ให้แข็งค่าไปมากกว่านี้แล้ว จากเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับห้าสิบสองเหรียญสามสิบเซนต์ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดแล้ว และอาจจะต้องเป้าหมายลงไปต่ำกว่านี้ซะด้วยซ้ำไปเพราะยิ่งแข็งค่าต่อไปนี่นะครับกับสถานการณ์การคว่ำบาตรแบบนี้แล้วก็ไม่เป็นผลดีกับรัสเซียในระยะยาวเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกของพลังงาน ซึ่งก็จะทำได้น้อยลงเพราะว่าเงินแข็งค่ามากๆแถมราคาพลังงานตอนนี้ที่ขายกับชาติยักษ์ใหญ่ก็ถูกต่อรองกดดัน เพราะคุณไม่อยู่ในอำนาจของการต่อรองกับราคาที่จะใช้ราคาอ้างอิงปัจจุบันหรือราคาปกติได้เลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆเงินแข็งค่ามากจนเกินไป ไม่ใช่ว่าดีกับเศรษฐกิจนะครับนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่วันนี้เราดูเรื่องของรูเบิลรัสเซียกันนะครับ